สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ 25 เดือน 3 พศ 2568 นะครับกับแนวทางฮานอยนะครับก็มีฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับ ส่วนแต้มรวมใครจะนำไปวิ่งไปโลดนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดนะครับก็ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9ก็คัดได้เลยอยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกสำหรับแนวทางฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษอันนี้ผลออก มัน ออกเมื่อวานนี้มันออกกาชาดมั้งเนาะน่าจะเป็นกาชาดวันนี้มันมาเอามาออกฮานอยพิเศษนะครับ ผลออก011 16วันนี้แนวทางของผมหลุดนะครับฮานอยพิเศษครับ เลขเด่นหลุดเนาะไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับก็ เข้าแค่ตัวประกบตัวเดียวคือเลข6กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติผลออก409 61ครับนี่ก็เหมือนกันเหมือนกับ แนวทางอื่นเลยนะครับ ครับ ผมก็พูดในคลิปเนาะถ้าว่าใคร เล่นเลข9นะครับก็ให้ระวังเลข6ด้วยนะครับ เลข9ระวังเลข6ด้วยนะครับ สรุปตัวเน้นออก61นะครับ มันมาตัวที่ ไม่ได้เน้นเลข6ก็ถือว่าแนวทางลดนะครับวันนี้ถ้าว่าใครเล่น9กับ6เนาะ สำหรับท่านที่ติดตามผมก็ ท่านก็บางทีอาจจะลืมกันเนาะนะครับ ระวังนะครับ9 6กับ71เนี่ย แนวทางของผมมันจะมีเพี้ยนอยู่2ตัวนี้แหละนะครับหักตัวละ 50 50% ให้9มา6ให้6มา9นะครับ วันไหนหาได้9นะคิดเอา6ลงปุ๊บนะพอเอา6ลงแทนปุ๊บ9มานะครับมันจะอยู่อย่างเงี้ยกลับไปกันต่อที่ VIP นะครับ VIP ออก304 304 70นี่แนวทางของผมหลุดหมดเลยนะครับสำหรับวิ่งลูดนะครับ ตัวนี้ไม่หลุดเนาะนะครับไม่หลุด ผมลืมดู เข้าที่9นะครับ90เนี่ยมาเข้าชุดนี้3ตัวเกือบแตกผิดเลข3ตัวเดียว นะครับ ปกติเนาะนะครับ เข้าที่9วิ่งรูดนะครับขอไป ผมเช็คผิด ผมไปดูแค่เลขล่างอย่างเดียว ส่วน VIP ก็ถือว่าหลุดเนาะนะครับเพราะว่า ทำไม5 6มันมา4 7มี4กับ7ก็มาดูแต้มรวมวันนี้แต้มรวมใครนำไปวิ่งไปรูดฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดก็ถือว่าเข้าเหมือนกันนะครับเข้า8 6บนกิจนะครับ แล้วก็7 8ล่างกานะครับก็เข้าที่เลข8เนาะนะครับส่วนใครนำไปวินก็ไม่เข้าเนาะ8 6กับ78นะครับชุดวินวันนี้ไม่เข้าเลยนะครับ ก็เข้า8วิ่งรูดอย่างเดียวสำหรับกิจกานะครับ กับกล่องมาดู3น้อยของเราเนาะพิเศษปกติ VIP นะครับ พิเศษวันนี้หลุดนะครับ8กับ3ไม่มานะครับ ส่วนนี้ก็8กับ3ก็ไม่มานะครับ แต้มรวม ส่วนตัวนี้8กับ3 3มาแล้วแต่ว่า มันไปวิ่งอย่างเดียวไม่เข้ารูดนะครับ ไปวิ่งอย่างเดียวไม่เข้ารูด ส่วนชุดวินไม่ต้องพูดถึงเลยเนาะชุดวินมี3 4แต่ไม่มีเลข0มี9แต่ไม่มีเลข0นะครับ ก็ถือว่าแนวทางวันนี้ชุดวินหลุดนะครับเด็กเบิ้ล338899นะครับมา11ก็ถือว่าหลุด3แนวทางเนาะ2แนวทางหลุดพิเศษกับ VIP นะครับแต้มรวม ปกติก็หลุดนะครับ แต้มรวมหลุดนะครับปกติก็หลุดเหมือนกันนะครับแต่ที่เข้านี่มันเข้า เลขเด่นในรอบหรอกนะครับ ให้9เข้า9009นะครับ วันนี้ก็ถือว่าแนวทางมันไปกิจไปกาอย่างเดียวนะครับส่วนพิเศษปกติ VIP นะครับ ก็ถือว่าหลุดนะครับ VIP ก็เข้าแค่วิ่งไม่เข้าหลุดเนาะก็ถือว่าหลุดหมดเนาะนะครับ ผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก FC ทุกท่าน นะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับช่วงนี้ก็ แนวทางมันก็เดินมาหลายวันแล้วเนาะสำหรับ FC ที่ติดตามผมนะครับส่วนท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ บางทีท่านเข้ามาตอนที่แนวทางผมหลุดผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับ วันที่ 26 เนาะ26 เดือน 3 2568 กับแนวทางฮานอย กลับมาดูฮานอยพิเศษกัน ฮานอยพิเศษวันนี้เลขเด่นผมให้ที่2 กับ 5 นะครับ ก็เน้นให้ที่เลข 5 จับไปเลยนะครับ 5 6 5 7 5 8 5 6 5 7 5 8 นะครับท่านจะเพิ่มเติมไปก็เพิ่มเติมเลขเด่นมาด้วยกันด้วยนะครับ 2 5 3 ตัวผมจับให้ที่ 4 5 7 นะครับ แล้วก็ 4 5 8 สำหรับฮานอยพิเศษ 3 ชุดนะครับ ตัวที่ผมเล่นให้ก็ น่าจะเป็น 57 เนาะ ครับ 57 มันชุดรองมัน 58 ด้วยนะครับ แต่ว่าผมเน้นในที่ 57 ครับไปกันต่อที่ VIPA ขอไปครับฮานอยปกติ เลขเด่นผมให้ที่ 0 กับ 3 ได้ 0 กับ 3 ระวังเลข 4 ด้วยนะครับ ใครจะนำไปใช้ด้วยก็ได้เนาะเลข 4 นะครับ ส่วนที่ตัวที่ผมเน้นที่เลข 3 36 37 แล้วก็ 38ครับ 3 ชุด ใครจะเพิ่มเติมมาอีกตัวหนึ่งก็ได้เนาะนะครับ จะเป็น 39 ระวังเนี่ย 36 กับหัวเนี่ย ตามตัวผมให้ที่ 403 403 คือเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ แล้วก็ 038 ฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้คือตัวนี้นะครับ 38 38 หรือ 48 ก็ได้ระวังตัวนี้นะครับ 38 กับ 48 ผมใช้ปากกาหัวใหญ่เนาะ แล้วกับ 38 48 กลับไปกันต่อที่ VIP นะครับ VIP เลขเด่นผมให้ที่ 5 กับ 8 เน้นในที่เลข 5 นะครับ เน้นที่เลข 5 56 57 แล้วก็ 58 458 นะครับ 3 ตัว แล้วก็ 358 สำหรับแนวทาง VIP นะครับ เลขเด่นเน้นที่ 5 ก็ติด 58 เนาะนะครับ 58 เลขเด่นมาด้วยกัน กลับไปกันต่อที่ VIP นะครับ โอ้ขอไปครับ แต้มรวม 3 น้อย บางทีผมอัดคลิปดึกเกินไปเนาะเบอร์ <laughs> สับสน ครับตอนนี้เวลาที่ผมอัดคลิปอยู่นี่น่าจะประมาณ ตี 1นะครับเลิกจากงานมา ทุกแนวทางเนาะผมก็มาคิดมาคำนวณกว่าจะอัดคลิปนะครับ ประมาณ ตี 1นะครับ ช่วงนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่ เรามาดูแต้มรวม3น้อยนะครับ วันนี้ผมให้รูดที่ 5 กับ 9 นะครับ ผมก็ เน้นในที่เลข 5 เนาะส่วนใหญ่แนวทางผมติดเลข 5 นะครับ ส่วนเลขเบิ้ลผมให้ที่ 4 4 5 5 แล้วก็ 9 9 ส่วนชุดวินนะครับเอาเลขเด่นมารวมกันเนาะ25พิเศษ03ปกติ58 5ซ้ำนะครับเอามาเลข8 59 5ซ้ำเอามาเลข9แล้วผมจับให้แค่6ตัวแค่นี้เนาะนะครับสำหรับแนวทาง ชุดวินนะครับ ก็เอาไปวินได้ทั้ง3หน่อยนะครับ หรือว่าใครจะเอาไปวินฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดด้วยก็ได้นะครับสำหรับแต้มรวมนะครับวิ่งรูดก็เหมือนกันนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับใต้นี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 26 เดือน3นะครับพ.ศ. 2568 นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ